วิมะนาวมะนาวมีประโยชน์มากขนาดนี้เชียวเหรอคะเนี่ย โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปลาจากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลานะคะ วันนี้พี่ปลาจะนำเสนอในเรื่องของมะนาวค่ะโอ้โหผลไม้ลูกเล็กๆเปรี้ยวๆแต่ จะบอกเลยนะคะว่าประโยชน์เขาไม่เล็กเลยเชิญชมคำตอบในคลิปนี้ได้เลยนะคะ มะนาว สุดยอดสมุนไพรไทย สรรพคุณนะคะ ยอดเยี่ยมมากมายเลยเป็นทั้งยาลดน้ำหนักแล้วก็บำรุงผิวพรรณชั้นเยี่ยมเลยค่ะ พอเอ่ยชื่อมะนาวใครๆก็รู้จักใช่ไหมคะ ลูกกลมเล็กแต่รสชาตินี่เปรี้ยวจี๊ดเลยค่ะ เหมาะสำหรับการนำมาปรุงอาหารทำให้รสชาติกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น มะนาวเป็นพืชที่อยู่คู่กับคนไทยมานาน และอยากจะบอกเลยนะคะว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่เรียกว่าทุกบ้านเนี่ยต้องมีติดครัวเรือนไว้เลยค่ะ นอกจากรสชาติที่เปรี้ยวที่ใช้ไว้ในการปรุงรสของอาหารแล้ว มะนาวยังมีสรรพคุณมากมายเลยนะคะ ทั้งทางยาการรักษาผิว และก็รูปร่างได้ดีอีกด้วย นอกจากนี้ ยังสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรากใบ ดอก เมล็ดเปลือก ต่างก็มีสรรพคุณทางยามากมาย ถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะชนิดหนึ่งเลยนะคะ โดยเฉพาะน้ำมะนาว ช่วยดูแลผิวพรรณให้สวยงาม ช่วยให้รูปร่างสมส่วน แล้วก็ใช้ทำความสะอาดเครื่องเรือน และยังทำให้เราเจริญอาหารมากๆอีกด้วยค่ะ คราวนี้เรามาดูกันเลยนะคะ ส่วนประกอบของน้ำมะนาวมีอะไรบ้าง อันนี้สำคัญนะ พี่ปลาอยากจะบอกว่าการที่เรารู้จักส่วนประกอบของสิ่งต่างๆที่เราทานเนี่ยทำให้เราเข้าใจ และก็รู้จักประโยชน์ของเขามากขึ้นค่ะ ส่วนประกอบของน้ำมะนาว หนึ่ง กรดมาลิก สอง กรดแอสคอร์บิก สาม กรดซิตริก กรดซิตริกที่ช่วยสลายนิ่วในไตได้ ขับแคลเซียมส่วนเกินออกจากหลอดเลือดแดง ตับอ่อน แล้วก็ไต ช่วยขจัดล้างสารพิษและไขมัน กระตุ้นเอนไซม์ธรรมชาติ ทำให้ขับถ่ายคล่องค่ะ ซึ่งทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสหุ่นดีกว่าเดิมอีกด้วยนะ ผู้หญิงฟังแล้วต้องชอบเลยใช่ไหมคะ นอกจากนี้ มะนาว ยังอุดมไปด้วยสารฟลาโวนอยด์ที่ช่วยลดการอักเสบได้ดี แล้วก็ยังไปควบคุมความดันโลหิตนะคะ ช่วยยับยั้งการแพร่กระจายของเชื้อโรค แล้วก็ที่บอกได้เลยว่ามะนาวมีประโยชน์มากมายจริงๆ เป็นไงคะ ทำให้เรารู้สึกสดชื่นเหมือนกันมากๆเลยค่ะ ยิ่งอากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะ เราได้น้ำมะนาวคั้นเย็นๆ เป็นเกล็ดๆเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ คราวนี้มาดูเลยนะคะ ประโยชน์ดีๆของมะนาวเนี่ย สรรพคุณทางยาและรักษาสารพัดโรคมีอะไรบ้าง หนึ่ง มะนาวมีวิตามินซีสูงค่ะ ช่วยลดไข้หวัด ละลายเสมหะ แก้เจ็บคอ แก้อาการไอแห้งๆ ช่วยฆ่าเชื้อโรคในลำคอ และโรคต่อมทอนซิลเป็นหนอง สอง มะนาวช่วยฆ่าเชื้อโรค เชื้อแบคทีเรีย ดับกลิ่นปาก ดับกลิ่นเหงื่อไคลได้ค่ะ อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่ต้องทำงานเข้ากับสังคมต่างๆ เรื่องกลิ่นปากนี่สำคัญจริงๆค่ะ สาม ประโยชน์ของมะนาวควบคุมความดัน ช่วยลดความเสี่ยงจากโรคความดันโลหิตสูงและความดันโลหิตต่ำ สี่ ช่วยแก้อาการท้องร่วงท้องเสีย อันนี้สำคัญยิ่งหน้าร้อนๆนะคะ หลายคนไปทานอาหารแล้วเกิดอาการท้องร่วงท้องเสียต้องระวังมากๆเลยค่ะ ห้า มะนาวช่วยขับปัสสาวะได้ หก สรรพคุณของมะนาวช่วยล้างพิษ หลายคนไม่ทราบว่าใบของมะนาวช่วยล้างพิษได้นะคะ ช่วยแก้โลหิตเป็นพิษได้ เจ็ด เปลือกมะนาวแก้สังคังและหูดได้ แปด เปลือกมะนาวช่วยแก้อาการวิงเวียน แก้อาเจียนเมารถเมาเรือ ยิ่งตอนนี้อากาศร้อนๆมากๆ บางทีเราก็รู้สึกเวียนศีรษะ แล้วก็อยากจะเจียนนะคะ เปลือกมะนาวนี่ช่วยได้มากๆเลยค่ะ เก้า ช่วยลดความเสี่ยงของโรคนิ่วในไต สิบ ช่วยให้ฟันขาว ลดคราบเหลืองและคราบหินปูนได้ค่ะ สิบเอ็ด ช่วยบำรุงผิว โดยน้ำมะนาว มีส่วนช่วยให้ผิวที่ลอกเป็นคราบนี้กลับมาชุ่มชื้น และแก้อาการคันตามผิวหนังได้ สิบสอง มะนาวช่วยบำรุงเล็บ โดยมะนาวช่วยให้เล็บมือและเล็บเท้าที่เหลืองอมเขียว เป็นสีชมพูดูสวยมากขึ้นนะคะ สิบสาม ช่วยแก้แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก ผิวหนังฟกช้ำได้ สิบสี่ ช่วยลดคราบสกปรกบนผ้านะคะ สิบห้า กากมะนาว ช่วยแก้อาการบวมแดงที่ผิวหนังได้ สิบหก มะนาวนะคะ ช่วยแก้พิษจากแมลงสัตว์กัดต่อย สิบเจ็ด ช่วยดับกลิ่นอับชื้น ยิ่งบางครั้งนะคะ เสื้อผ้าหรือสิ่งต่างๆที่เราทำไม่สะอาดเนี่ย มันอาจจะมีกลิ่นขึ้นมาได้นะคะ ตรงนี้เราต้องคอยดูแลเป็นอย่างดีค่ะ สิบแปด มะนาวช่วยแก้อาการเสียงแหบได้ สิบเก้า กลิ่นของมะนาวเป็นไงคะหอมนะคะ ช่วยให้เราเจริญอาหาร นอกจากกลิ่นของมะนาวที่สดชื่นแล้ว ยังช่วยให้เราเจริญอาหารโดยที่บางทีเราไม่รู้นะคะเนี่ย ยี่สิบ ประโยชน์ของมะนาวช่วยแก้ลิ้นเป็นฝ้าได้ค่ะ โดยการใช้ผ้าบางๆหรือสำลีชุบน้ำมะนาว เช็ดบริเวณลิ้นที่เป็นฝ้าเช้าเย็นหลังแปรงฟันเสร็จ ยี่สิบเอ็ด น้ำมะนาวแก้สะอึกได้ โดยการบีบมะนาวใส่ช้อนนะคะ เป็นช้อนโต๊ะและทานขณะที่สะอึกค่อยๆจิบไปเรื่อยๆค่ะ ยี่สิบสอง มะนาวช่วยแก้เล็บขบได้ ยี่สิบสาม มะนาวช่วยรักษาฝ้าแล้วก็กระได้นะคะ เพราะในน้ำมะนาวมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆ ช่วยผลัดเซลล์ผิวได้ ยี่สิบสี่ มะนาวมีสรรพคุณแก้เสียงแหบ โดยการจิบน้ำอุ่นๆนะคะ ผสมมะนาวแล้วก็ผสมน้ำผึ้งลงมาเล็กน้อยค่ะ ทำให้เส้นเสียงใสแล้วก็ดีขึ้นมากๆเลย คราวนี้มาดูเลยนะคะ หลายคนจะชอบมากเลย โดยเฉพาะผู้หญิง น้ำมะนาวลดความอ้วนค่ะ ตามพี่ปลามาเลยนะคะ สำหรับใครที่กังวลในเรื่องน้ำหนัก มะนาวช่วยได้ค่ะ เพียงแค่นำน้ำมะนาวมาผสมกับน้ำอุ่น หรือน้ำสะอาดแล้วก็ดื่มในตอนเช้า น้ำมะนาวจะช่วยในเรื่องระบบการขับถ่าย ทำให้เราขับถ่ายสะดวก ดีท็อกซ์สารพิษที่ตกค้างในลำไส้ เมื่อขับถ่ายและได้สะดวกมากมายแล้วเป็นไงคะ พุงเราก็ยุบลง หน้าท้องก็จะยุบลงค่ะ และยิ่งถ้าเราควบคุมอาหารอย่างดีและออกกำลังกายด้วย สัดส่วนของเราจะดีขึ้นนะคะ การดื่มน้ำมะนาวบอกเลยว่า ถ้าเรามีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะลดน้ำหนัก ไม่ควรผสมน้ำตาลลงไปนะคะ เรารู้อยู่แล้วว่าน้ำตาลเนี่ยจะทำให้น้ำหนักของเราเพิ่มขึ้นได้ แทนที่น้ำหนักจะลดกลายเป็นน้ำหนักเพิ่มขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตามพี่ปลาย้ำแล้วย้ำอีกนะคะ การลดน้ำหนักเพื่อให้มีผลดีอย่างต่อเนื่อง ต่อสุขภาพของเราคือ เราต้องควบคุมอาหารอย่างอื่น แล้วก็ออกกำลังกายอย่างเหมาะสมด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ คือการลดน้ำหนักที่ถูกต้องที่สุด แล้วก็ปลอดภัยกับร่างกายของเราด้วย คราวนี้มาดูต่อเลยนะคะว่า หลายคน ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เราก็อยากจะมีผิวสวย มาดูเลยค่ะ ผิวสวยด้วยสรรพคุณของมะนาว พี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะว่า มะนาว เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยค่ะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้ง ผิวลอก มีผื่นคัน เนื่องจากกรดอ่อนๆของมะนาว จะช่วยแปรสภาพผิวแห้งให้นุ่มขึ้น เป็นไงล่ะคะ ฟังแค่นี้แล้วดีไหม ปลอดภัยด้วย แล้วก็ได้ผลดีด้วยนะคะ ในทางการแพทย์ มะนาว คือกรดผลไม้ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิว เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เอ เอช เอ ถือเป็นเคล็ดลับเพื่อผิวใสที่ใช้ในทางการแพทย์อย่างแท้จริง นอกจากนี้ มะนาวยังช่วยลดอาการคันที่เกิดจากสิ่งสกปรกสะสมที่ชั้นผิวให้หมดไป เนื่องด้วยมะนาวมีสรรพคุณช่วยฆ่าเชื้อโรค ทำให้ผื่นคัน และสิวอักเสบเป็นหนองแห้งลงได้ อีกทั้งยังอุดมไปด้วยวิตามินซี ที่เป็นสารบำรุงผิวจากธรรมชาติ ทำให้ผิวขาวใสอมชมพูและดูสุขภาพดีค่ะ อยากจะบอกเลยนะคะว่า ถ้าเราต้องการให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสในราคาประหยัดด้วยน้ำมะนาวนี้เราจะทำยังไง ตามพี่ปลามาเลยนะคะ วิธีการทำมีดังนี้ หนึ่ง หน้าใสไร้สิวด้วยมะนาวและผงขมิ้น พอกบริเวณสิวและผื่น สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด สอง กระชับรูขุมขนด้วยสูตรบำรุงผิวหน้าและผิวกายจากมะนาวและน้ำผึ้งนะคะ อันนี้ก็จะดีมาก สาม น้ำมะนาวผสมน้ำอุ่น จะช่วยให้ผิวกายของเราเนียนนุ่ม ลดกลิ่นเหงื่อไคลและกลิ่นอับตามข้อพับต่างๆ เห็นไหมคะ ประโยชน์ดีแล้วก็สะอาด แล้วอย่างหนึ่งคือปลอดภัยค่ะ สี่ ลดริ้วรอย ลดความหมองคล้ำด้วยมะนาวและไข่ขาว พอกหน้าทิ้งไว้ ยี่สิบ นาที เราจะได้ผิวหน้านวลเนียนตึงกระชับ อื้อหือ น่าทำเลยใช่ไหมคะเนี่ย ห้า ผลัดเซลล์ผิวด้วยมะนาวและเกลือ จะช่วยขจัดสิ่งสกปรกและคราบเครื่องสำอางที่ตกค้างตามรูขุมขนออกได้ค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ง่ายๆ ปลอดภัย และที่สำคัญก็คือประหยัดราคาไม่แพงด้วยค่ะ คราวนี้เรามาดูกันเลยนะคะ เรื่องการดีท็อกซ์ล้างพิษด้วยน้ำมะนาว การดีท็อกซ์ล้างสารพิษด้วยมะนาว สามารถทำได้ง่ายๆ ซึ่งก็คือการผสมน้ำมะนาวกับน้ำอุ่นนั่นเอง โดยใช้มะนาวหนึ่งลูกต่อน้ำหนึ่งแก้ว หากใครไม่ชอบเปรี้ยวมาก อาจใช้มะนาวเพียงครึ่งลูก หรือผสมน้ำผึ้งลงไปเพียงเล็กน้อย ซึ่งเนื้อและเปลือกมะนาวไม่ควรทิ้งนะคะ ใส่ลงไปผสมพร้อมกันได้เลย ดื่มวันละหนึ่งแก้ว โดยนำมะนาวนี้ มาทำความสะอาดก่อนที่จะมาใช้นะคะ น้ำมะนาวเนี่ยจะช่วยกระตุ้นการขับถ่าย ช่วยให้โล่งสบายท้อง ขจัดสารพิษต่างๆที่ตกค้างในร่างกาย เขาบอกว่าเป็นวิธีการดีท็อกซ์ทางธรรมชาติที่สะดวกง่ายประหยัด แล้วที่สำคัญอยากจะบอกคือปลอดภัยด้วยค่ะ อย่างที่บอกนะคะ มะนาว ลูกเล็กๆ แต่สรรพคุณเขามากมายเลย และที่สำคัญเนี่ยจะมีติดครัวเรือนในทุกๆบ้านเลยนะคะ พี่ปลาอยากจะบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยย้ำอีกเลยนะคะ มลภาวะอากาศเป็นพิษ และที่สำคัญปัจจัยเร่งรีบทุกๆอย่าง เนื่องจากปัญหาเศรษฐกิจ ทำให้คนเราป่วยกันได้นะคะ เรามาเต็มตัวของเราค่ะ เพื่อให้มีสุขภาพดี มีความสุขในบั้นปลายของชีวิต เพื่อที่จะเป็นผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพกัน มาเป็นครอบครัวสุขภาพกับพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่ปลาก็ต้องกล่าวว่า ขอบพระคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบ ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพดี อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลา เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่ปลาจะลงทุกวันเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับท่านอื่นๆ เตรียมโตเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดี สุขภาพดีพี่ปลาจากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลาค่ะ บ๊ายบาย จากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลาค่ะ บ๊ายบาย